Take turn เป็นพี่นัทต่อนะคะ
เราต้องเราต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น
analog analog analog
ไม่รับสักทีอ่ารับ ต้องต้องรับเสียง <laughs> เดี๋ยวนะเล็บประเด็นคือเล็บโอเคค่ะฮัลโหลว่าไง
สวัสดีค่ะ คือทางดิสนีย์ตอบตกลงมาแล้วนะคะ ว่าเราได้เป็นบท Evil Queen จริง ๆ เราจะได้เป็น Evil Queen สาขาไทยแลนด์ค่ะพี่นัท
โอ้ my god ไปฉันฉันพร้อมจัดการเลยแตน <laughs> จัดการสั่งการเออสั่งการตอบตกลงทันทีจะไม่ต่างกัน เพราะว่าเราได้รับเกียรติตรงนี้ แล้วก็ตัวละครตัวนี้นี่มัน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  powerful มากๆภาคไทยนะคะ อยากให้ไปดูเพราะว่ามันมีเพลงที่ไพเราะมาก ๆด้วย แล้วมันทำให้อรรถรสในการชมภาพยนตร์เนี่ยมันมากยิ่งขึ้น
กระจกวิเศษบอกข้าเธอ ผู้ใดงามเลิศในปัตภี
Snow White ผลงานจากดิสนีย์
ตามหาสโนไวท์
ก็สนุกมากนะ
ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
แค่หลับตาไว้
มีนาคมนี้
เด็กสาวที่เราควรเป็น แต่ยังดูเขา
มนต์ขลัง
ไม่เปิดออกมา
แห่งภาพยนตร์ จะปรากฏ
ช่วยบอกได้ไหมฉันต้องไปทางไหน
สโนไวท์มีนาคมนี้ในโรง